หกสี่สี่หกฝัน
โอ้ฝันจังไหนได้หกสี่สี่หกงวดก่อนฝันวางได้ฮะนี่ยาย คุณยายฝันว่ายังไงงวดก่อนถึงได้หกสี่สี่หก
อัน งวดก่อนนี่ <coughs> ฝันมาอั่นโอ้ยคือว่าอยากแก่เถอะเนาะ
มันมันเป็นเรื่องนั่นบ่
เออ
เอาเว่ารถบ่เป็นหยังดอก
ฝันเนาะเฮาฝันเนาะอันครูสลาจักอยู่ไสแม่นบ่
เออหาฝัน อ่า
เฮาบ่ได้คิดว่าหยังเนาะเฮ้ย
อืม
อันฝันมาอันครูสลามานอนนำ
ว่าอ
อืมื
ม
งวดก่อนนั่นบัดทีนี้เพิ่นสิมานอนเตียงเลยเอามือเขือเพิ่นออก
อืม
จนนี้มือเขือเพิ่นออกบัดทีนี้เพิ่นไปหยังบวกกลับขึ้นมาตัวเพิ่นอยากให้เพิ่นมานอนนำเพิ่นได้ย่านเขือออกอีกเพิ่นได้บ่มานอนใกล้บัดทีนี้เพิ่นนอนอยู่ไกลๆข่อยก็ได้ตีเช้าไปน่ะหกสี่สี่หกน่ะ
อืม อืม โอ้ตีหกสี่สี่หกเลยถือใจ
เออ ได้ถือ
อืม
หอดก้อนๆน่ะ
บัดงวดนี้ฝันว่าจังใดก็บัดที่นี่คือได้ยินฝันว่า
มันออก หอดก้อนก็โอ้หอดนี่นั่น <coughs> จักบาไปหยังดอก
อืม
ไปหลายคนอยู่มาเพิ่นคือจังมาเฮียนพอจะจ้อยไหมนี่แม่เฮ้ยมาเฮียนพอจะจ้อยไหมอันบัดที่นี่ได้มาถามเพิ่นมาบ้านเลขที่ตัวไหนว่าซั่นอันหนึ่งห้าสองมาซั่นบ้านเลขที่พญาจ้อยเนาะเฮาได้เดี๋ยวไปอันเห็นชิ้นตอนหนึ่งร้อยอยู่
อืม
เดี๋ยวไปมันมันเรียกหาศูนย์แดงจึงคืงอยู่
อยู่อยู่ซีนนั่นบ่อยู่ตอนเนี้ย
อยู่ในชิ้นน่ะเออนี่ก็ได้ซื้อลอตเตอรี่นี่
เดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่ไว้
เออ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อเช้าไปซื้อๆนี่แหละเนาะ
บ่
ว่าเจ้าของฝันเห็นอันเลขหาศูนย์อยู่ในชิ้น
เอางวดก่อนก็ยังคิวอยู่เนาะ
เนี่ยมันก็จังไหนล่ะเนาะ
หาเทียมันต้องงวดมื้อนั้นเด้มาออกตัวเก่าคือศูนย์หกซะกะ
เออนั่นน่ะ
<laughs> มันต้องพะโลอยู่ดิเลขปีนี้
ก็ไปทกสมื้อนั้นก็ได้ซื้อไว้อยู่ดอกว่า
อ๋อ ซื้อหาศูนย์เลย
เออเขาก็ได้ซื้อห้าศูนย์ไว้
ฝันว่าเห็นเห็นเลขอยู่ตอนตอน
เอออยู่ตอนซีนตอนเนี้ยเนี่ย
ตอนซีนตอนเนื้อ
เออ
เขาเจ้าตากแห้งไว้บ่คุณยาย
บ่เด้เป็น
มันมันหอยอยู่โอ้มันเป็นมัน
ชิ้นก้อนเด้บ่ บ่ได้ห้อยเด้
โอ้มันเป็น
มันสิเป็นตอนหนึ่งเออก้อนเนี้ยเนี่ยงัวนี่ล่ะ
ก้อนเนื้อเลย อืม
มันก็ลอยอยู่จังซี่ล่ะพอเดี๋ยวไปหามันเรียกห้าศูนย์บ่ว่าซั่นกระแดงจึงครึ่งอีหลีห้าศูนย์นั่น
อื
อยู่ใน
ม
ก้อนเนี้ยนั่นก้อนชิ้นตอนชิ้นเออแดงดิมันบ่ว่าได้ว่าเลียดอันงัวเลียดหยังสีแดงดิ
แดงจึงครึ่งเลย อืมเป็นเป็นเลขหาศูนย์แดงเลยแม่นบ่
เลขห้าศูนย์นี่เป็นเป็นเลขห้าแดงเออ
อืม
เลขห้าศูนย์แดงเลยดิ
เอาแล้วบ้านบ้านเลขที่ติอันอันอิหยังก็
มาถามมึงกลับไปกับมึงพ่อจะจ้อยก็ได้มาถามบ้านเลขที่พ่อจะจ้อย ได้หนึ่งห้าสอง
บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่กิ่งแม่นบ่เนี่ย
เออบ้าน บ้านเลขที่กิ่งเพิ่นน่ะมาถามเพิ่นบางสองสามมื้อ
อืม
แต่ว่าข้อยมักหลาย
เพราะว่าเพราะว่าเห็นเห็น
สองศูนย์
เพราะว่าเออ
อันก้อนเนี้ยอยู่หั่น
สามศูนย์ข้อยมักหลายคักเลย
เออเห็นก้อนเนื้อมาลอยอยู่หั่นนะ
เห็นเลขอยู่หั่น อืม
จักมันสิถือบ่ถือนะเว้ยเนาะความผันซื่อๆเนาะ
เออ แล้วที่นี่กันเว้าโลด
<coughs>
แล้วที่นี่
อืม
แม่ครูโจม ฝากปัญหามาให้
ก็น่าปัญหา
มาตีช่วยกันแหน่น่ะ
อืม
ฝากปัญหามาให้เพิ่นอยู่ไสยอน
เพิ่นมาแล้วเพิ่นอยู่บ้านหนองไผ่
โอ้เพิ่นมาอยู่บ้านหนองไผ่อืม
อือ ตีช่วยข้อยแหน่
ปัญหาวางไดน้อง
เพิ่นว่า ปัญหานี่ นะอืม
เลขอันข้างบนสิลงข้างล่างบ่ข้างล่างสิข้างบนบ่ซั้นเดะ
เพิ่นว่านกกับช้างตายขึ้นบน
เออ
หงส์กับปลาตายลงล่าง
มันสิบ่มีศูนย์หมดบ่ว่าคันว่าตาย
คันตายมันก็ต้องมีเสียงนั่นแหละ
เออสิมีศูนย์อยู่เดะ
อิหยังเกาะกับปลา
นกกับช้างตายขึ้นบน หงส์กับปลาตายลงล่าง
นกกับช้าง นกกับช้างตายขึ้นบน
หงส์กับปลาตายลงล่าง
อืม
หงส์กับปลาตายลงล่าง
อืมตีเอาพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นให้ตีเอา แปลยากแท้เนาะบัดทีนี้
กะจั่งว่าข้อยว่า
อันหงส์ หงส์ก็
หงส์ก็เป็นห้าตัว
หงส์ห้า
หงส์ก็เป็นห้าเป็นหกแล้ว
หงส์หงส์
หงส์กับปลาปลานี่เป็นแปด
ปลาก็เป็นแปด
อืมปลาเป็นแปด
ห้าแปดตายลงล่าง
ปลา มันตายลงล่างขอยย่านมาหาศูนย์
ก็เลข
คันหงส์เป็นห้า
มันคือสิเป็นตัวเก่าบ่
มันก็บ่แน่
งวดบางหันมัน
มันมันก็บ่แน่เดะ
แปดศูนย์ห้าเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้น่ะแปดศูนย์มันดังแท้เดะ
เออแปดศูนย์ห้า อืม
อืม
แปดศูนย์ห้า
ห้าแปดศูนย์บ่
เดี๋ยวอยู่ในทำนายฝันถึงทั้งบนทั้งล่างหั่น
ห้าแปดกับแปดศูนย์บ่
ก็นี่ละ
นกกับช้างตายขึ้นบนช้างนี่เป็นเก้า
เออ ช้างก็เป็นเก้า
ช้างเป็นเก้า
นกนี่เป็นหยัง นกเป็นหกบ่
นกนกเป็นหนึ่งนี่
นกก็ตัวนอเนาะ นอนก็เป็นหนึ่งตั่ว
นกเป็นหนึ่งดิ
เป็นหนึ่ง
เออนกเป็นหนึ่ง นกนี่สิเป็นหนึ่ง
คืออยู่เดะ โบ๊ย คือหาวคักแท้น้อนาง
หืม นางห่าวบ่
อือ นางอันที่เราเอางวดก่อนน่ะ
ว่า
อืม
อ้วนอ้วนบาดนี้
บ่
อือ ร้องอยู่เบิดมื้อมื้อนี้
อืม
เออ
สิตีจั่งใดล่ะเนี่ย
ก็จักแหล้ว คันมามีแต่ว่าตายนี่ก็สิว่าเป็นศูนย์บ่มันเป็นหยัง ก็ก็เว้าไปซั่นล่ะวะ
อืม
มันเจ้ามักตัวใด
เอาสิเอาถามความฝันยายนี่ล่ะว่ายายฝันว่าจั่งใด
เออฝันจังซั่นล่ะ
งวดก่อนคือฝันได้แม่นแท้ซั่นดอก
อืม อันมาที่นี่ก็ได้อัน
คือถือเลขฝันเจ้าของ
ขึ้นรุ่นมาได้มาอธิษฐาน คันเลขสิออกหกสี่สี่หกนี่ฝันเห็นแม่ทะเวงเด้อว่าซั่น
โอ้งวดก่อนน่ะ
เออฮอดอันออ้กหกสี่สี่หกน่ะ
โอ อืม
ก็ฝันเห็นแม่ทะเวงอีหลีเนาะ เลขที่บ้านแม่ทะเวงก็นั่นหกสี่เนาะ
อั่นแม่
โอ้ก็เลยได้หกสี่
เออนั่นน่ะ
แม่ อั่นคัน
เฮาตีซื่อนี่เนาะ
คันนกกาว่ามันก็แปดสองกับ อั่น กับสิบ นกนี่มันค่อนข้างสิเป็นสิบ
<laughs>
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไล่เทีละอย่าง
ฟังสิเว้าให้ฟังซะก่อนเนาะ
แดงยังนี่คือตัวเลขสีแดงเลยดิ
อ๋อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อน นะครับ
มันก็
นี่คุณยายหวานเพิ่นฝันนะครับเพิ่นฝันว่า
มันก็ฝันซื่อๆนะเฮ้ย
เห็น เนื้อก้อนหนึ่ง
จังมันสิคิวบ่คิวแล้วเนาะ
อยู่บ้านเลขที่
หาเทียมันก็คิวแหล้ว
เออ
หาเทีย
หนึ่งห้าสองบ้านเลขที่หนึ่งห้าสองติ
หนึ่งห้าสอง
อ่า มีเลขห้าศูนย์สีแดงติดอยู่ก้อนเนื้อเด้อครับเด้อ แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นนี่บ้านเลขที่เพิ่นนี่สิเป็นหนึ่งห้าสอง
ซื้อนำเด้อหนึ่ง
เลขบ้าน หนึ่งห้าสอง เอาคือสิมีแต่เลขห้าแต่คุณยาย
เจ็ดจักเลยเนาะ
เอา
ความฝันเขาจังซั่นเนาะ
นี่แหละครับเด้อมีเลขบ้านเลขบ้านนี่เป็นหนึ่งห้าสองแต่ว่าก้อนเนื้อสิมี สีแดงแดงนะครับ เป็นตัวเลขห้าศูนย์ ความฝันของคุณยายวานนะครับ เป็นฝันว่าเห็นก้อนเนื้อหนึ่งก้อน
มื้ออื่นออกไปหน้าอยู่บ่หั่นแม่บ้าน
มีตัวเลข อยู่ก้อนเนื้อห้าศูนย์สีแดง
แม่บ้าน คันออกไปหน้าไปอีตู้ก็ไม่
เลขบ้าน บ้านเลขที่บ้านหลังนั่นก็หนึ่งห้าสองเด้อครับเด้อ
คันบ่ให้ คันบ่อันนั่นแหละ
ใส่เลขกันเถอะ
เอ้า
นี่
คนตาไกลอะ
ขายผักพร้อม
คนตาไกลพวกเฮาอันตัวละยี่สิบบาทนี่กับบัว
บ่อืม
เออ แล้วตัวละยี่สิบบาท
ยายเป็นขายผักพร้อมเด้อครับเนี่ย
จ้าขายผักพร้อม
ขายผักพร้อมอยากได้ผักก็มี
บักเขียเบิดแล้วเขาบักเขียเบิดแล้ว
งวดนี้ให้ถือได้เด้อ
จ้า
ห้าศูนย์นะ
ให้เถือกออกอีดีนะแม่เนาะเออให้เถือกอีดีนะแม่เนาะ
<laughs> ถือแล้วกัน งวด งวดงวดหกสี่เพิ่นก็ได้อยู่
ได้สามบาท
เออเอาสาวบาท
ไม่ได้หลายหรอก
เก่าละซ้ำนั่นผู้เฒ่าใส่เงินบ่เก่งดอก
เออนั่นน่ะ
มือนอใส่ดอกเอาไปก็ได้
ไปมากเลขติด
นะครับเอา ผักก็อุดหนุนแล้ว เดี๋ยวตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ
ฝันมาจากไหนล่ะฝันคิวเนาะให้
ครับ อ๋อ
คือว่าเขาแก่ความฝันคือฟังบ่ล่ะ
นี่นะครับเด้อคันแม่นเฮาตีก็สิมีเลขห้าศูนย์กับ
ที่น้องเดียวแม่มันเขามาเอาพักที่ตู้นั่น
หนึ่งห้ากับห้าสองนะครับ
น้องมิ้วเขาในหมอไปเลย
เหรอ
น้องมิ้วเขาในบ้าน
เอาพิจารณาเบิ่งนะครับ
ก็ออกมาแล้วบัดนี้
น่าจะเป็นโชคลาภนะครบโชคๆกันมันครับสวัสดีครับ
อาบัน้ำเที่ยเดียว